สมัยก่อนใครมีคริสตัลก็ถือว่าเทพแล้ว
อืม เกินไหมเกินหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ไหม
เกินเกินเกินครับ สมัยก่อนผมขี่ลงมานี่เลยครับ
อ่า
นอนมานี่กระดกหัวมาดูนี่ปลายเข็มมาลงมาถึงนี่ได้เลยครับเขาเรียกว่ามาถึงปั๊ม
อ๋อ อ๋อถึงนี้เลย
มามาถึงปั๊มครับอ่า
สมัยก่อนถ้ารถใครไม่ถึงปั๊มจบไหม้
โอ จบไม่ต้องคุยครับอยู่บ้าน
เฮ้ย เฮ้ย ป๋า ป๋าจะขยับทำไม
โอ้ไม่ได้ขยับนี่เร่งเองครับ
โอ้โห โอ้โห
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่
ครับ สติกเกอร์ในตำนานแล้วก็ร้านในตำนานดิษฐ์มหาชัย แล้วก็มีตรงนี้ผมไม่กลัววันนี้เราอยู่กับ อยู่กับ
ครับผมประดิษฐ์มหาชัยครับเป็นรอยนะครับนำเสนอครับวันนี้
อาจารย์ เสนออะไรผม
มาคิตันครับ คิตันร้อยคิตันร้อยสิบนะครับ
คิสตันนี่จากค่ายไหนครับ
ค่ายซูกิครับ
Suzuki คริสตัน
ครับ ก็นี่ที่ทำมาเปลือกตัวนี้เป็นเปลือกของแท้นะครับเปลือกของแท้จากโรงงานเลยสั่งมาจากอินโด
โอเค ครับ
อ่ามามาจากอินโดได้เลยตัวเนี้ย
ใช่เหรอปะ อ๋อ
มาจากทาง ทางใต้เข้ามา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะทางเขาเขายังเล่นกันอยู่ยังเล่นกันอยู่
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงบังลมสองทีทุกๆวันนี้ถือว่าเทียบเคียงกับพวกไอ้อะไรนะถ้าเป็น Honda เขาเรียกว่าอะไรนะสมายใช่ไหม
ครับทำไมครับ
ถือว่าพอพอฟัดได้ไหมป๋า
พอฟัดครับแต่ว่า ไอ้พวกเนี้ย สมัยก็จะได้เปรียบเรื่องช่วงชัก
อืม
แต่สมัยไปเสียเปรียบลูกลูกสูบ
อ๋อ
ไอ้นี่ห้าสี่ไอ้นั่นห้าสอง
สเปค อ่า อ๋อโอเค ตอนนั้นเขาชักยาวหรือชักสั้น สมาย
ไอ้นั่นชักยาว
อันนี้สั้นกว่า
ไอ้นี่ชักสั้นแต่ลูกโต ชักสั้นลูกโตชักยาวลูกสั้น
อ๋อ รอบจัดกว่าหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมต้นเขาจะดีกว่า
อ่าต้องจะดีกว่า
เออ
ดีกว่า
แล้วในเรื่องของ ราคาช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะป่ะเนาะ
ไม่ค่อยไม่ยังยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะ
อืม
เบสิกยังไม่ได้ทำให้ดังมากครับราคาตัวนี้จับจับจับกันได้ครับตอนนี้รีบจับจับไว้ก่อนครับ
เอาเหรอ <laughs> เฮ้ย เอาจริงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเอาแล้วแล้วแล้วตอนนั้นเมดเมดเป็นไงป๋าตอนนี้ราคา
โอ้เมดเอาแล้วครับตอนนี้เมด
เออ
ไปไปไปจะเริ่มไปไกลแล้วครับอย่าง เอ็น เอส อาร์ นี่ไม่ต้องไปจับแล้วครับตอนนี้
ตาเหลี่ยมนะ
อ่าตาเหลี่ยมนี่
โอ้โห
ไปไกลแล้วครับ
เมื่อก่อนนี่ตาเหลี่ยมถูกนะป๋าเนาะ
สองพันห้าร้อย ครับ
อือหื
เข็นมาให้ข้างบ้านเอามาให้ได้เลย
อ โอ้โหตอนนี้ไม่ได้ละ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
คริสตันก็รีบแล้วกัน อาร์ ซี ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ครับอาทีก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ไหม อือหือ
ตอนนี้เป็นเป็นรถที่น่าใช้อยู่ที่ว่ามันเป็น รถคลาสสิก
ครับ
ขี่แบบสบาย
อือหือ
นั่ง ช่วงนั่งช่วงอะไรพวกนี้
อ่า
ก็สบายครับ
ผู้หญิงขี่ดีไหมป๋า
สบายผู้หญิงก็ขี่ดีครับเพราะมันมีบังลม
อ่า
ที่จะบังลมบังอะไรได้ครับ
ครับ
มันมันจะขี่สบายสบาย
อื
สมัยก่อนใครมีคิดตันก็ถือว่าเทพแล้ว
ม จริงเหรอ
ครับถือ
ถือว่า
ถือว่าเทพแล้ว
สามารถทำแรงได้ไหมครับ
อ่าพวกนี้ ก็ ใครมีพวกนี้ก็เทพ
อืม
ขี่ ขี่สบายสบาย
ถ้า
ราคาตอนนั้นก็ถือว่าตึงนะตึง คิดตัน
แล้วแล้วคันนี้กลัวไหม กลัวรุ่นไหนบ้าง
ดูนี่ครับผมไม่กลัวครับ
<laughs> อ่ะถ้าเจอถ้าเจอ อาร์ ซี แปดสิบกลัวไหม
โอ้โห
รถผมอ่ะ
แต่แต่ถ้าเจอ อาร์ ซี แปดสิบ นี่ก็ต้อง
เฮ้ย
ต้องต้องหนักกันหน่อยผมอะ
เฮ้ย
อยากได้คาร์ดใครมีคาร์ดของใหม่แท้ๆ
อ่า
อาร์ ซี แปดสิบ นะครับ
ครับ
บอกราคามา
ครับ
เดี๋ยวสู้ครับตอนนี้
โอเค
คาร์ดเอาไม่อยู่
อืม
พอขึ้นแรง ตอนนี้ใช้สเตอร์หน้าสิบห้าแล้วครับ
ครับ
สิบห้าตอนนี้ต้องใช้สเตอร์หลังถึงสามสิบละ
นั่นคือรถผมนะ
ครับ
เราคุยถึงรถผม
ครับ
เราไม่ได้คุยถึงคันนี้
ครับ แต่นี้แบบอยากได้ใครมีคลัตช์ใหม่ๆที่หลงเหลืออยู่อะ
อ่า
ส่งมาทางเบสิกหรือคุยมาทางผมก็ได้นะ
ได้
ขอให้เป็นคลัตช์ใหม่ไม่ใช่คลัตช์มือสองคลัตช์มือสอง
ครับ
มันเป็นแค่สามแผ่นครับสามแผ่นมันเอาไม่ค่อยอยู่
ครับ เอาไม่อยู่เหมือนกัน
เออเอาไม่ค่อยอยู่แต่ขี่ได้ก็สนุกสนุกอะแต่ถ้าจะนั่นๆมากก็มันก็จะมีลื่นๆหน่อย
อืม ครับ
แต่ถ้าพวกร้อยอะมันจะเป็นสี่แผ่น
ครับ
จะดีกว่า โม modify เครื่องหน่อยแล้วก็มี handmade
ครับ ครับ
อ่าท่อท่อเป็นท่อทรงเดิม
ครับ ครับผม
อ่าที่ handmade ขึ้นมาให้เป็นทรงเดิมไอ้พวกนี้เราก็
อ่า
ม้วนแล้วก็ตีเองแล้วก็หุ้มสแตนเลสแล้วก็ตีตาให้เขารู้ว่าเออมาจากสำนักไหนแค่นั้นเอง
ครับ อ
ก็ม้วนทั้งอันพวกนี้ม้วนหมดครับม้วน
ืม เขาเรียกท่อม้วนใช่ปะ
ม้วนเอา อ่าท่อม้วน
แล้วมี modify อะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ อ่า modify มีเพิ่มคอเพิ่มคอแล้วก็ทำเสื้อนิดนึง
ครับ อืม
ทำเสื้อนิดนึงแล้วก็มี อ่าโซ่สี่หนึ่งห้าสีทองอ่า
ครับ
ดี เอ ดี
ครับ
เจ้าของอยากได้ล้อสีทองเอาโอเค
อืม
แต่ที่ลองลองมาแต่ตอนนี้ต้อง run-in นิดนึงเพราะว่ายังยังใหม่ๆวันนั้นลองมาร้อยสี่ยังไม่หมดครับแต่ว่า
ครับ
ก็มันก็จะหนืดๆหน่อยแล้วก็เลย
อ
ไม่ได้ไม่ได้กดต่อ
ื ม
ไม่ได้กดต่อแต่ขี่ระดับ
อือหือ
สบายๆครับ สบาย
ถ้าถ้า run-in ผ่านแล้วป๋าคิดว่าจะถึงไหนอ่ะ
โอ้โห น่าน่าจะน่าจะถึงครับ
เกินเกินไหมเกินหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ไหม
เกินเกินเกินครับสมัยก่อนผมขี่
อ่าฮะ
ลงมานี่เลยครับ นอนมานี่กระดกหัวมาดูนี่ปลายเข็มมาลงมาถึงนี่ได้เลยครับ
อ้าวถ้าเข็มนี่ก็น้ำมันหมดดีวะ
ไม่หมดครับปลายเข็มครับผมไม่ได้บอกว่าอันนี้เขาเรียกว่ามาถึงปั๊ม
<laughs> อ๋อ อ๋อถึงนี้เลย
มามาถึงปั๊มครับอ่า
สมัยก่อนถ้ารถใครไม่ถึงปั๊มจบไหม้
โอ จบไม่ต้องคุยครับอยู่บ้าน
เอ้าขี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับสมัยก่อนนี่
เออ
ตูดปั๊มต้องบอกตูดปั๊มหัวปั๊ม
ต้องถึง
อ่าต้องถึงครับ
อืมถ้าไม่ถึงทำไง
ต้องไม่ถึงก็ไป modify ใหม่
อ่ะถ้า
แต่สมัยก่อนอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรที่แยบยลมากคือเป็นลูกเดิมเป็นลูกเดิมท่อก็อาจจะเป็นทำไส้ใหม่ทำอะไรใหม่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อื ม ครับ
แต่สมัยนี้โอ้โหอะไรก็ไม่ได้จะยัด
<laughs> ยัดมันเลย
จัดใส่กันอย่างเดียว
ลีดคาร์บอนคาร์บอนใช่ไหมเออ
เอ อพอมาถึงเนี่ย มามาถึงป๋าป๋าต้องใส่ให้ผมเต็มที่ไม่ต้องทำเต็มที่ครับ
อืม
เด็กๆน้องๆที่อยากจะทำอ่าคิดตั้น
อ่าฮะ
อาร์ ซี นะครับ
ครับ
อ่าไม่ต้องไปทำเยอะครับทำต้นๆแล้วก็มาไล่สเตอร์หาเอาครับ
ครับ ครับ
ถ้าอยากให้รถยาวเราก็ใส่สเตอร์หน้าให้ใหญ่
อ
จากสิบสี่ก็เป็นสิบห้ารถก็จะลากได้ยาวได้ลึกกว่า
ืม อ่าฮะ ครับ
แล้วกลางท้ายก็จะเร็ว
โอเค
ไม่ไม่ไม่ต้องไปให้จี๊ดจ๊าดมาก
อืม เอาง่ายคือขี่สนุกในซีซีของเขา
ขี่สนุกขี่สนุก อ่า
เอาง่ายพื้นฐานเหมือนกับ อาร์ ซี ร้อยเลย
พื้นฐานเหมือนกันลูกโตแค่ลูกโต
แต่ แต่ body body ร่วมสมัย
อ่า ใช่ใช่
ประมาณนี้ถือว่าเป็นรถจ่ายตลาดที่ถ้าทำซิ่งก็ทำได้แหละป๋า
แต่ผมบอกก่อนนะครับพวก อาร์ ซี พวกกิตตันอะไรเนี่ยที่รถขี่แล้วนะขี่แล้ว
ครับ ครับ
อ่าย้วยหรือส่งไม่ดีอะไรพวกนี้นะ
อ่า ครับ
โช้คหลังสำคัญครับโช้คหลังให้ดูนะครับเปลี่ยนโช้คหลังอ่าเป็นแกนใหญ่เป็นแกนใหญ่เป็นอ่าสปริงพวกนี้นะครับต้องให้หนึบ
อ่า
ต้องให้หนึบครับมันจะหนึบหนึบแล้วช่วงโยกอะไรพวกนี้ก็จะหายไปเป็นก็เป็นน้อยนะครับ
อ๋อ
ให้ใช้โช้คแกนใหญ่แล้วต้องให้หนึบ
ปกติเล็กมากไหมป๋าเดิม
เล็กมากครับแล้ว ของเขาเนี่ยกดอย่างนี้งอแงกงอแงกได้เลยครับมันถึงขี่แล้วมันถึงมีอาการโยกแกว่ง
ๆอ๋อ ตลอดเวลา
ครับ แล้วว่าช่วงหน้าเราก็ดูนะครับเวลาตัดโช้ค อ่าตัวนี้ผมตัดโช้คไปนิ้วครึ่งเองครับไม่ไม่จะไม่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 ชนไม่เฉียว
ครับ ครับ
อาจจะสวยแล้วก็โช้คจะหนึบ
ครับ โอเค
ขี่จะไม่แฟง ขี่ไม่แฟง
พูด พูดได้เลยว่าตอนเนี้ย อาร์ ซี แปดสิบผมนี่ไม่แฝงละ
ไม่แฟงครับ
โอเค
ไม่แฟงขี่ขี่ขี่แล้ว
สบายใจ
สนุกครับตัวเนี้ย
ครับ ไปป๋าไปคุยคิดตันต่อเอ้ยจะมา
ครับ
อาร์ ซี แล้วเนี่ยใจเย็นเฮ้ยอันนี้ป๋านี่รถอะไรไม่เน่าจังเลย
นี่
เฮ้ย
นี่ เจ อาร์ ครับ นี่ส่งมาจากแปดริ้วครับ
มันจะแรงไหมป๋าคันนี้คิดว่า
ก็ไม่แรงครับเจ้าของบอกทำฟาร์มเห็ดก็บอกว่า
อ่าฮะ
จะเอากระบูหัวใจ
อ่า
จัดไปครับแต่ของแท้นะครับกระบูหัวใจผมไม่ได้ไล่กระบูจีนไล่ไม่เป็น ไม่เก่งครับสภาพอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเบสิกมาถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าตัวนี้เดี๋ยวมันจะถ่ายรูปไว้นะครับว่า
ครับ ได้
เราไอ้ที่ผมช้างานที่ช้ามันจะช้าตรงที่ผมต้องมาขัดต้องมา handmade ต้องมาทำอะไรหมดครับ
ครับ
อย่างพักเท้าเดี๋ยวเราจะตั้งพักเท้าออกมา
ครับ
เป็นถาวรออก
อืม
เอาให้ดีเลย
ครับ
แล้วก็เจ
โอเค
อาร์ ก็จะต้องทำ ไม่ให้มันสั่นหรือให้สั่นน้อยที่สุดเพราะเขายามาฮ่ามันจะสัญชาติของเขา
ครับ อืมเป็นทุกคัน
อ่าแต่ว่ามันก็มีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เนี่ยยกมาทำครับเดี๋ยวจะทำให้
ประมาณนี้ อืม
ไอไอเรื่องเรื่องสั่นเรื่องอะไร
เออ ป๋าแล้วมีคนบ่นไง
นี่ นี่จะรู้เลยครับถ้าขี่รถผมน่ะเป็นยังไงสั่นก็สั่นน้อย
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ
บางคนนี่สั่นจนเร่งนี่บักทุ่งบักเท้านี่
หลุดเลย
สะเทือนหลุดอ่ะ
บางครั้งมันคลายนะ
อ่าใช่
คลายหลุดได้เลย
ใช่ต้องมาทำรถเท่านั้นนะครับที่จะทำไอ้พวกนี้ให้
ป๋า ป๋ามีคนบอกว่าร้านร้านป๋าทำนานนี่ยังไงเนี่ย
มันทำนานโดยมากที่ทำนานเพราะว่าเราต้อง
อ่าฮะ
handmade ทุกอย่างครับ
ทำไมไม่จ้างลูกน้องอ่ะทำไมแบบไม่ให้ลูกน้องทำเป็นไง
อยากตอนนี้ผมอยากได้ลูกน้องมากเลยอยากได้
หรอ
แบบ ที่ทำงานแล้วให้ให้ให้ละเอียดไม่เอาละเอียดละเอียดเอาให้ละเอียดอ่อน
อ่าฮะ อ่า
คือทุกคนทุกท่านที่มาอุดหนุนเรามาจากในของเบสิกเนี่ยเราก็ต้องการทำงานออกมาให้มัน
ครับ ครับ
มีคุณภาพ เอาให้ผมบอกทุกครั้งเอาให้ผิดพลาดน้อยที่สุด
อือฮึ
นะเอาให้ผิดพลาดน้อยที่สุด เราต้องดูว่า ทำรถเขา
ครับ
ก็เหมือนรถเราที่เราจะต้องขี่เองต้องใช้เองด้วยครับ
โอเค
มันมันมันต้องเป็นตรงนี้มันก็เลยช้าที่ผมเนี่ยทำต้องทำแม้ซี่ลวดนี่ช่วงหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของโซนิกครับเป็นล้อไอเนี้ยพวกนี้อย่างพวกเสื้อพวกนี้เราก็ตีปอกเราตีปอกเองใครจะมาตีปอกส่งมาได้เลยครับจะเอาเหล็กแบบไหนจะยังไง
ครับ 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 อืม
จะเอาลูกเท่าไหร่ ได้หมดครับขอให้มาบอกว่าเบสิกแนะนำมาหรือว่าดูใน
ครับ
YouTube ของเบสิกเนี่ย
ครับ
ผมมีเวลาหรือว่าผมได้มีโอกาสที่แต่ผมทำงานก็แปดโมง
อืม
เลิกก็หกโมง
ครับ
นั่นแหละ
แล้วป๋ามีอยากจะฝากอยากจะรับลูกน้องไหม
ก็อยาก
พูดพูดเลยพูดเลย
อยากจะอยากจะรับลูกน้องเหมือนกันแต่ว่า
อ่า แต่ต้องมาดูกันก่อนนะ
ต้องดูกันก่อนครับไม่ใช่มายืนดูผมไม่เอานะครับ
เออ โอเค
<laughs> เอาลูกน้องที่ทำงานเอาลูกน้องที่ทำงาน
มา ใครที่ทำงานแล้วคิดว่าตัวเองทำได้ก็มาแล้วกัน
ครับ
ป๋าก็ยินดีที่จะดูก่อน
ครับแต่ก็
เช็คเช็คก่อน
ยังลูกน้องที่มีมีอยู่ก็ถ้าไม่เดือดร้อนก็คงไม่มาเอาแล้วครับ ตามนั้น
<laughs> อ่ะพูดถึงคริสตัลกันต่อดีกว่า
ครับ
ป๋าสตาร์ทให้ผมฟังเลยได้ไหมนี่
ได้ครับคิดด้านจะติดไม่ติดไม่รู้ครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อันนี้ถือว่า ท่อ handmade นะ เฮ้ยติดด้วย
นี
เฮ้ย่ไม่ติดได้ไงทำแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ป๋า ป๋าจะขยับทำไม
โอ้ไม่ได้ขยับนี่เร่งเองครับดูฮะ
เอา
อ่า
ป๋าขยับทำไมเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้ เฮ้ยทำไมทำไมขนาดนี้อ่ะ
<laughs>
ของจริงใช่ไหม
อ่าของจริงครับ ของจริง
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องกำเบรกไว้เนี่ย
อ่า
โอ้
เสียงนุ่มๆเป็นเป็นท่อ handmade เป็นอะไรท่อนุ่มๆ
เออ ถ้าคนมีคริสตัลเขาอยากได้ท่อแบบนี้ป๋า
ก็
จัดให้ได้ไหม
จัดได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันต้องนะเรามันต้อง
โอเค
handmade
อื
เองมันต้องตีเราไม่ได้มีเวลาไปตีที่ผมตีรถทุกคันก็จะดูจากท่อเดิมแล้วก็ทำแบบเดิมอะไรพวกนี้
ม อ่าฮะ เออ
เราก็พยายามทำไอ้ที่มันไม่มีเราก็หาให้ซ่อมครับร้านซ่อม ไม่ได้ร้านเปลี่ยน
อืม อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ผมเป็นร้านซ่อมซ่อมทุกอย่างครับ
ครับ ครับ
ที่ซ่อมได้
อ่า
คิดว่ามันใช้ได้แล้วดีด้วยครับ
โอเค
ต้องตรงนั้นครับ
จากประสบการณ์
ครับ
ที่ยาวนานเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ว่าเรารู้ว่าไหนยี่ห้อไหนที่ดีไม่ดีเรารู้เนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
ถ้าถ้าเป็นร้านเปลี่ยนจะเอาของมากองแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนโอ้โหง่ายมากครับผมต้องซ่อมทุกอย่างอะไรก็ไม่ดีก็ต้องซ่อมชกชกหน้าอะไรไม่ดี
อืม อืม ครับ
เราก็ต้องซ่อมครับ
ครับโอเค
ต้องซ่อม
นี่คือนิยามของร้านซ่อม
ครับก็มี
กับ
ที่ ท่านรองนี่ก็มีตอนนี้กำลังกำลังประกอบอยู่ครับกำลัง อาร์จี
ครับ
วี
ครับ
อ่าที่มา
ครับ
มากำลังประกอบอยู่ครับ
โอเค
ก็เครื่องกำลังประกอบยังถ่ายถ่ายทำเดี๋ยวได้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 ดูครับ
เดี๋ยวไว้มาถ่ายแล้วกัน
ครับได้มาถ่าย
เนาะ
ได้มาถ่าย
แล้วเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวแดดร่มลมตกอากาศดีๆนี่ป๋าจะขี่ให้เด็กดูได้ไหม
เดี๋ยวขี่ขี่ให้เด็กดูหน่อยแต่ไม่ไม่เอาเร็วมากนะครับเอาว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ดูว่าเออ
แต่ป๋าบอกว่ามัน run-in อยู่ไม่ใช่หรอ
เออมันต้องรันอินอยู่ครับ
งั้นก็ไม่ต้องมากมายเนาะ
อ่า
แต่ถ้าบอกเลยถ้า run-in เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันแน่ตูดตูดน้ำมัน
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่อง
<laughs> ตูดน้ำมัน
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ถ้าคันไหนไม่ถึงตูดน้ำมันนะป๋าออกจากร้านไม่ได้นะใช่ไหม
ก็ โหเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เลยครับต้องแบบว่าตูดปั๊มตูดปั๊มหัวปั๊มตูดปั๊ม
เฮ้ย เออ อ๋อจัดไป
ว่าเอาบางคนก็เอาบอกเอ้ย มาทั้งนี้ของผมเนี่ยตัวเนี้ยปั๊มเลยนะอ่าปั๊มอยู่ตูดหรือหัวอ๋ออยู่หัวเอาโอเค
<laughs> อ่า
ลองกับผมก่อนครับลองกับผมเจอผมว่าเมื่อก่อนนี้
<laughs> เออพูดถึงสติกเกอร์นี่หน่อยป๋า
ครับ
ถ้าถ้าอยากได้นี่คือต้องมาทำรถ
ต้องมาทำรถครับ
โอเค
ต้องมาทำรถ
จบนะไม่ได้มีจำหน่ายนะครับหวังว่าน่าจะเข้าใจ
ครับไม่มีจำหน่าย ไอ้คำว่าผมไม่กลัวไม่ได้ว่าไม่กลัวคนทุกคนหรือว่าอะไรนะครับไม่กลัวที่ว่ามีงานอะไรผมไม่กลัว
อ่าอ่า น่ะ
อาจะสร้างสรรค์งานอะไรผมไม่กลัว
โอเค
ไม่ใช่ว่าโอ้ยผมทำรถเก่งผมไม่กลัวใครไม่ใช่นะครับคำหมายคุณต้องเข้าใจดูใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
YouTube
ครับ
คุณต้องเข้าใจไม่ใช่เอาคำพูดของผมไปว่าโอ้ยผมไม่กลัวใครผมเก่งแล้วไม่ใช่ครับ
ครับ ไม่ใช
คำว่าไม่กลัวคืองานมาไม่กลัว
่ อ่าฮะ ครับ
อ่ารถผมทำวิ่งได้แค่นี้คือผมพอใจตรงนี้แล้วผมไม่กลัว
ครับ ครับครับ
ครับไม่ได้ว่าเอาเป็นโอ้ไปแข่งขันเอาเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ใช่ครับ
อ่าฮะ ไม่ได้ อืม
คือเราถ่ายทำเราเราทำรถมาเพื่อสร้างสรรค์
ครับ ครับ
เราไม่ได้ทำรถเอาไปแข่งตามท้องถนนอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
เราเราไม่ไม่ไม่เราไม่เก่งถึงตรงนั้น แต่ว่ารถคุณไม่ดีมาหาผมครับ
อืม ครับ
มาบอกเบสิกแนะนำมาเราเดี๋ยวเราลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย
น่ะ
ลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย
อย่าลืมนะ
ขอให้จริงๆ
บอกว่ามาจากผมแล้วมาบอกว่าจากคลิปไหนด้วยนะใช่ไหม
เอ อนั่นเลยครับนั่นเลยครับตรงนั้น
ก็คือถ้าบอกบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมกับป๋าแล้วอ่ะเออ
ใช่ใช่อ่า ได้
มาได้เลย
มาได้เลย
ป๋าดิษฐ์มหาชัยยินดีต้อนรับนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านอาจจะ
อยู่ที่สี่แยกวัดหุบกระทิง
ครับ
บ้านโป่งราชบุรี
ครับ ครับป้ายเป็นรอยใหญ่ๆ
จัดไป
เป็นรอยท่านเมตตาก็ทำป้ายมาให้เดี๋ยวทำตู้กระจกนี้ครับเดี๋ยวมีมาถ่ายทำทำตู้กระจกทำสติกเกอร์อยู่ครับ
จัดไป ครับโอเคครับป๋า
โอเค
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ